Can you name like the hardest fight you ever fought inside the ring?
The hardest fight is um, not only once, but uh, there's a lot of hardest fight, like a Margarito fight, De La Hoya fight, Miguel Cotto fight, and Morales fight, Marquez fight. Um, what else? Uh, there's a lot of uh, hardest fight in, in my career.
Mayweather?
The Match of Legend Pacquiao versus บัวขาว มหาศึกกำปั้นหยุดโลก ระเบิดพลังหมัดระห่ำเดือด
ตัวผมเองอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเป็นไงแต่ตัวผมกับ MannyPacquiao ผมรู้สึกว่าเขาเขาให้จะให้เกียรติเรา คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปสหรัฐอเมริกา ผมไปสอนลูกศิษย์ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่ได้มีแผนไปเกาะมาก่อนเลยว่าจะได้เข้าไปดู MannyPacquiao ชก ซึ่งไฟต์นั้นเป็นแฟตแมตช์ที่คนทั่วโลกติดตาม คือไฟต์ที่ MannyPacquiao ชกกับฟลอยด์เมย์เวเธอร์ ที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand ซึ่งผมก็ มีกำหนดที่จะกลับ กลับเมืองไทยก่อนที่เขาจะชกอีก ครั้งนี้ผมจะไปบอกลาแล้วก็บอกเขาโชคดีในการชก ผมก็ไปคุยกับเขา เขาก็ทักขึ้นมา เขาเป็นคนชวนผมเองว่า คุณไม่อยากดูผมชกเหรอ ถ้าคุณอยากดูผมชกเนี่ย คุณไปเลื่อนตั๋วกลับเมืองไทยก่อนได้ไหม รายการนั้นน่ะเปิดขายตั๋วได้ไม่ถึงชั่วโมง โห ตั๋วโซเอาเลย ซึ่งตั๋วแพงมาก ผมก็บอกว่าถ้าผมมีตั๋วผมก็จะดู เขาบอกโอเค ถ้าอย่างนั้นนะคุณไปเลื่อนตั๋วไฟกลับเมืองไทยเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ แล้วก็ให้ตั๋วผมมาสามใบ ซึ่งในหนึ่งในสามนั้นมีตั๋วละวะใบละ ห้าพัน เหรียญอยู่ใบหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญอยู่สองใบ แล้วก่อนตลอดระยะที่เขาเจอผม เขาก็เหมือนกับพูดให้ทุกคนรู้ว่าผมว่าเป็นใครนี่นะในงั้นเขาอธิบายให้ทุกคนเห็นว่าผมเนี่ย คือสุดยอดในในเมืองไทยที่เขาเขารู้สึกเขารู้จักมา เขาก็พยายามจะบอกให้ทุกคน รู้จักในตัวผมมันก็เป็น เรื่องปกติ เพราะว่าผมกับเขาชกกันเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนู้นนานมาก ซึ่งสมัยนี้นักข่าวของสหรัฐอเมริกาหรือว่าคนทั่วๆไปก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่หน้าใหม่มา เขาก็อาจจะไม่รู้จักผม พอรู้เรื่องราวในอดีต ทุกคนก็ให้ความสนใจแล้วก็คือเขาให้เกียรตินะครับ สองสามเดือนก่อนผมยังวิดีโอคอลคุยเขาอยู่เลย เขายังชวนผมกินข้าวที่บ้านเขาอยู่เลย เนี่ย เรารู้สึกภูมิใจว่าเออเราก็มีส่วนหนึ่งทำให้เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปเติบโตที่สหรัฐอเมริกาแล้วทุกวันนี้ก็ทำได้
The Match of Legend Pacquiao versus บัวขาว มหาศึกกำปั้นหยุดโลก ระเบิดพลังหมัดระห่ำเดือด